มาก่อนส่วนนั้นฟังฟังซะก่อน เรื่องของ ชีวิตของเรา มีสองส่วนคือ ส่วนกายและส่วนใจ ถ้ามีแต่กายอย่างเดียว ก็สำคัญที่การทำมาหากิน ไม่ต้องทำบุญทำทานก็ได้ ถ้ามีส่วนใจอย่างเดียว ก็ไม่ต้องมาหากินที่จะมีบุญกุศลก็พอแล้วแต่เพราะว่าร่างกายเรานี้ เป็นของผสมระหว่างกายกับใจ ดังนั้นในชีวิตของเรานี้ ท่านจึงให้เรา ได้กำหนดในปัจจุบันว่า เรามีการเกี่ยวข้องกับผู้อื่น กับสิ่งอื่นหลายสิ่งประการ มาปัจจุบันนี้ ท่านจึงให้เราเข้าใจ ตัวหนึ่งก็เรียกว่า รู้จักใช้หนี้เก่า ที่สอง มีการให้กู้ยืม ที่สามทิ้งเหว ที่สี่ไปเพาะปลูกไว้ สี่อย่างนี้เป็นเรื่องทรัพย์สินของเรา ที่ใช้ให้เกิดประโยชน์ พอเราเกิดมานี้ เดี๋ยวไปแล้ว ที่เรามีร่างกายนี่ก็ดี มีความรู้ก็ดีมี ฐานะมีเงินทองก็ดี มันเป็นเรื่องของสืบจากเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่เรา เราทุกคนนั้นเกิดมา ไม่มีรูปร่างมามีสติปัญญามา แต่มีคุณสมบัติติดตามมา มาอาศัยโลกนี้อาศัยเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่นี้ ท่านจึงเลี้ยงดูเราเติบโตมา การที่เรียกว่าใช้เก่า คือเป็นส่วนหนึ่ง ของการระลึกถึงว่า เราได้เป็นหนี้บุญคุณของพ่อแม่ ญาติพี่น้องจำนวนมาก ฉะนั้นเมื่อถึงจังหวะที่เรามีฐานะแล้ว ก็ต้องมีการช่วยเหลือเจือจานท่าน ท่านอยู่ในโลกนี้ก็มีการไปตอบแทนคุณท่านตามกำลัง ตามโอกาส ท่านรับไปแล้วก็ทำบุญตามโอกาสไปกุศลบุญแบบสั้นๆนี่ได้ใช้หนี้เก่า ให้เขายืมคือเราทั้งหลายนั้น เมื่อเติบโตแล้วบางรายก็มีครอบครัว ก็มีลูกมีหลาน เป็นบุตรธิดาต่างๆนี้ ก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องเลี้ยงดูเขา เป็นเจ้ากรรมเวรเก่าที่มาให้เราต้องมาเลี้ยงดูเขาต้องใช้หนี้ เป็นการว่าให้กู้ยืมให้ลูกหลานเขามีความรู้ความสามารถขึ้นไป โตขึ้นเขาจะได้มีงานมีการ เราก็จะเบาใจไปให้เขา กู้ยืมไป ที่สามเรียกทิ้งเหว คือเงินทองของเรามานะได้มานั้น เรามาเลี้ยงตัวครอบครัวได้ส่วนหนึ่ง กินเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ มันก็ไม่เต็มสักทีนึง จะเป็นเรื่องอาหาร เรารับมากี่ปีแล้วจนบัดนี้ก็ยังไม่เต็ม เสื้อผ้าใส่มากี่ชุดชุดตอนนี้ก็ยังต้องหาเสื้อมาใหม่ใส่ใหม่เรื่อย บ้านช่องตอนเด็กเราอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่บ้านหลังเก่าหรือเปล่าหรือเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนช่องไป ยาทาโรคเหมือนกันเราก็มีการ เจ็บป่วยก็ไปใช้ยาแล้วแต่จะเป็นหมอตีหรือเป็นหมอโรงพยาบาลก็เปลี่ยนยาไปต่างมา จึงเหมือนกับเป็นการทิ้งเหว เอาทรัพย์สินทองมาดูแลบำรุงร่างกายเราทำทุกอย่างเรื่องแค่ไม่ถอยก็ไม่ไม่จบสักทีหนึ่งไม่เรียกทิ้งเหว ท่านนี้ไม่สงให้เข้าใจว่าลงท้ายให้ เพาะปลูกไว้ ขึ้นที่ว่าเรื่องคนเรามีทรัพย์สินเงินทองเข้าของแล้ว เราทิ้งเหวหมดก็จบกัน ใช้หนี้เก่าก็ใช้ไปให้อื่นให้ไปส่วนเหล่านั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนอื่น แต่ ส่วนทิ้งเหวกับส่วนที่เพาะปลูกไว้นั้นเป็นเรื่องของเรา เรื่องของเพาะปลูกไว้คือว่า แบ่งเงินส่วนหนึ่งเอามาทำบุญทำทาน เอาตัวเรามารักษาศีลเอาจิตเรามานั่งภาวนา เป็นการว่าเท่าว่ามาใช้ ทั้งทางร่างกายเราเงินทองเข้าของของเราจิตใจของเรา มา ทำบุญกุศลเอาไว้มันก็เพาะเพาะหว่านเอาไว้ แล้วเรื่องของการช่วยเหลือในโลกนี้ ก็เป็นไปเพื่อระยะหนึ่งแล้วก็จากกันไป เปลี่ยนมือกันไปเปลี่ยนบุคคลกันไป แต่บุญกุศลที่เราทำนั้นที่ว่าเพาะโอ้นี้ เมื่อออกงามแล้วก็เป็นของเจ้าของล้วน ใครทำใครได้ เรื่องของเงินของของนั้นแบ่งมาได้ แต่บุญกุศลนั้นจะแผ่กุศลเงินก็ได้น้อยเต็มที ดังนั้นเรื่องของการทำบุญนี้ผู้ใดศรัทธา ก็จะเป็นตัวตั้ง มีญาติมิตรมาประกอบก็เป็นเรื่องของผู้มาเกี่ยวข้องด้วยถ้าเขาสมทบด้วยเขาก็ได้บุญด้วยเหมือนกัน ถ้าเพียงแต่มาช่วยกัน ก็ได้เพียงบุญส่วนช่วยเหลือกัน ให้รู้ว่า ทรัพย์ทั้งหมดนั้น ให้แบ่งดีส่วน ใช้หนี้เก่าคือตอบแทนคุณของแม่ผู้มีคุณ ให้กู้ยืมคือเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เขามีทุนรอนไปข้างหน้า ทิ้งเหวหมายถึงกินอยู่ใช้ใจใช้ต่อไปหมดไปสิ้นไป หว่านเพาะไว้คือทำบุญทานอย่างนั้นเมื่อเราพิจารณาอย่างนี้แล้ว เมื่อทำได้ครบแล้ว เราอยู่ก็สบาย มีความสุขสบายพอสมควรแล้วก็ไปชาติหน้า บุญทั้งหลายนั้น ช่วยเราตั้งแต่ชาตินี้ไปถึงชาติหน้า แต่เงินทองของนั้นไปเพียงแค่หมดลมเท่านั้น เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็ถือว่า ได้กำไรชีวิตยิ่งกับคนที่ไม่สนใจ ต่อไปตั้งใจกรวดน้ำแล้วฟังอีกทีนึง เรื่องของธรรมะเป็นการแสดง ตามความจริงของธรรมชาติพระเจ้าแสดงว่าธรรมชาตินี้ เป็นเรื่องของผสมระหว่างกายกับใจดังนั้น เรื่องความดีก็มีสองประเภทคือดีนอกกับดีในเรื่องกายนี้ที่เราได้อาศัย ก็ต้องมีการดูแล มีการศึกษา ที่จะสร้างวิชาชีพ ทำ อาชีพการงานต่างๆ ในเงินในทองมาเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงอย่างนี้ ตัวนี้เรียกเป็นดีนอกเป็นเรื่องที่ ขนขวายเพื่อบำรุงเกี่ยวกับเรื่อง สังขารร่างกายเราและผู้เกี่ยวข้อง เป็นของจำเป็นเพราะเรามีร่างกายแต่ไม่กระนั้น ตามความจริงก็ ร่างกายก็มีแก่ขึ้นแก่ลงน้อยกว่าหนักเสื่อมสลายในที่สุด แสดงว่าเราขนขวายบำรุงร่างกายขนาดไหนก็ตามก็ได้ชั่วระยะหนึ่งขึ้นนั้นตั้งอยู่เราเสื่อมไป บังคับบัญชาไม่ได้แต่พระเจ้าแสดงว่าการที่พ้นทุกข์นั้น ต้องได้ขนขวายเรื่องดีใน เป็นเรื่องบุญกุศลเป็นเรื่องบารมีนี่เรื่องดีใน เช่นว่าดีนอกเป็นเรื่อง ทำหากินรับทานแต่ดีในเป็นการ ทำประโยชน์คือการให้ทาน ทางโลกเป็นเรื่อง ศีลทรัพย์ ทางธรรมะเป็นเรื่องศีลธรรม เรื่องของ ที่ว่า ทางด้าน เล่นกีฬาพลังกายนั่งภาวนาพลังใจ เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่ง ของเรื่อง ดีในก็เกิดจากทานศีล สมาธิปัญญามีบุญหลายอย่างไม่ได้เป็นเพียงแค่ การฝึกให้อ่อนน้อมถ่อมตัวการช่วยเหลือผู้อื่น การแผ่บุญแผ่กุศล การโมทนาความดีเขา ฟังเทศน์ฟังธรรมแสดงธรรมด้วยความเห็นถูกต้องของธรรมนี้ พวกนี้เรียกเป็นโลกดีในต้องศึกษาในคำสอนของศาสนา ศาสนาพุทธเจ้าเรานั้น ท่านแสดงว่าท่านเป็นผู้ บรรลุธรรมจากการได้บำเพ็ญความดีอะไรมาก็สอนไว้ แต่ไม่ต้องอ้อนวอนท่านโดยตรง เพราะท่าน บำเพ็ญมาอย่างไรก็ มีความสุขสูงมาจากเรื่องของ ทางโลกก็เก่ง ความสามารถหลายอย่าง ทางธรรมะก็ดีทำดีมาก แต่รู้ว่าความทางโลกนี่คนไปอย่างมากก็ไปแค่หมดทน มันก็เลยเป็น คนขวายใช้เวลามากลงทุนเรี่ยวแรงมากเงินทองมากแต่ไปลงท้ายก็ แก่เจ็บแล้วก็ตายก็แสดงว่าดีนอกนั้นไปแค่หมดลมนั่นเอง แต่ดีในนี่มันไปถึงขั้นหมดกิเลส ใจดีขึ้นใจสะอาดขึ้นสงบขึ้นผ่องใสขึ้น จนสุดท้ายก็บริสุทธิ์นั้น การที่เรา มีศรัทธาในเรื่องของการทำบุญทานนี้ จะว่าไปแล้วก็ ต้องลงทุนลงแรง ต้อง ฝืนจิตฝืนใจหลายอย่างเหมือนกันยังเรียกว่า เป็นเรื่องยากที่คนจะมี การศรัทธาบำเพ็ญบุญต่อเนื่องแต่เมื่อเรา มีโอกาสได้ทำแล้ว ทางพุทธเจ้าก็แสดงว่า โอกาสดีนี้ เราทำไว้ ก็เลยเป็น เสบียงที่จะหนุนให้เรา มีความพ้นทุกข์เร็วขึ้น ตามกำลังที่เราจะทำได้ ตามที่โมทนาผู้รู้ทั้งหลาย ของวันคืนก็ผ่านไป แต่ว่า มันนำเอา สังขารร่างกายเรา แก่ขึ้นแล้วก็แก่ลง แต่ก่อนเขาเรียกคนแก่เดี๋ยวนี้เขาเรียกคนสูงอายุ คืออายุเป็นวันเดือนปีที่ผ่านไปแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี มันก็หมุนเวียนไปอย่างโลกเหล่านี้ก็หมุนรอบตัวเองมาตั้งแต่อดีต ดึกดำบรรพ์นั้นหมุนรอบตัวเอง โลกทั้งหลายก็หมุนรอบตัวเอง ก็แล้วแต่ว่าอยู่ใกล้หรือไกลดวงอาทิตย์ถ้า ไกล ดวงอาทิตย์มากก็เย็นใกล้ดวงอาทิตย์มากก็ร้อน โลกเราก็อยู่ในเกณฑ์ความร้อนความเย็นพอดีพอดี จึงมีสัตว์มีมนุษย์มาเกิด แต่เขาก็เชื่อกันว่า บางโลก ดวงดาวบางดวง ที่เป็นดาวนพเคราะห์ คืออดีต หลุดออกมาแตกออกมาจากพระอาทิตย์ ไปอยู่ใกล้อยู่ไกลขนาดไหน เขาพยายามจะพิสูจน์กันว่า จะมีชีวิตในโลกนั้นไหม อย่างแต่ก่อนนั้นก็เป็นนิยาย เรื่องคนขึ้นจรวดไป สำรวจโลกต่างๆอย่างพระจันทร์เป็นต้น เขาก็รู้ก่อนแล้วว่า เป็นส่วนหนึ่งของโลก เป็นวันของโลก แต่จะเอาอะไรไปล่ะ จะเอาเรือหรือจะเอาเครื่องบินไปก็ไกลเกินไป ส่วนนอกที่จรวดได้ ก็ไปถึง ดวงจันทร์จนได้ แต่ว่า เรื่องของ วิทยาศาสตร์ก็ดี เรื่องการคิดอะไรของใหม่ก็ดี แต่ว่าคนคิดคนทำนั้น ก็ยังไม่สามารถจะ มีเครื่องมือช่วยตนเองไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ก็เลยยัง หาความพ้นทุกข์ไม่เจอ ทางโลกก็เป็นเรื่องของธุรกิจ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเรื่องการศึกษาการทำมาหากิน การค้าการขายการรับจ้างการบริการ แต่แล้วก็แก่เจ็บตาย พระองค์ทรงค้นคว้าหาความสุขมาหลายปีหลายชาติ จึงทรงค้นพบความพ้นทุกข์ถือว่า ความพ้นทุกข์อยู่ที่การลดตัณหาลดกิเลสลงไป เมื่อ กิเลสมากตัณหามากความทุกข์ก็มากความต้องการมากก็เสียเงินมากเสียเวลามากเสียแรงมาก แต่เมื่อกิเลสมันน้อยลงมา การขวนขวายในภายนอกก็น้อย การใช้เงินทองก็น้อย เรี่ยวแรงก็เสียน้อย นั้นคนที่มุ่งทางโลก ถึงจะร่ำรวยใหญ่โต ตำแหน่งสูง แต่แปลกกันแท้เลยว่าส่วนใหญ่ตายเร็ว ส่วนคนที่ มีศีลมีธรรม มีการภาวนาส่วนมากจะตายช้าอย่างพวก พระวัดบ้าน ก็ตายเร็ว กว่า พระวัดป่า เพราะวัดบ้านไม่ค่อยภาวนาวัดป่าภาวนาอายุเก้าสิบกว่าหลายองค์ คนทั้งโลก เรียนเก่งๆทำงานรวยๆก็ตายเร็ว พวกพระไม่อยู่ในเมืองก็ตายช้า เพราะไม่ต้องแข่งขันทำหากินอะไรก็เป็นเรื่องแปลกมันว่าเรื่องของศีลธรรมนี้ เรื่องของการ ทำบุญ ลดบาปนี้ ช่วยเกิดความพ้นทุกข์ได้เร็วขึ้น นั้นคนมีปัญญาจึงเชื่อพระเจ้าว่า ใน โอกาส เป็น โอกาสไหนก็ตามถ้าได้มีการให้ทานบ้างแล้ว ผู้รับก็ดีใจผู้ให้ก็ใจดี ผู้รับได้ของ แต่ผู้ให้ได้บุญ ของเอาไปชั่วคราว แต่บุญมันติดเข้าไปในใจ ไปถึง วันหน้าเดือนหน้าปีหน้าชาติหน้าไม่หมดกิเลสเลย แต่บุญก็มีอย่างน้อยสามตัวคือทานศีลภาวนา นั้นวันแค่สงกรานต์นี้ คนที่มีการทำทานกันมาก เข้าวัดเข้าวาถือว่าเป็นวันกตัญญู เป็นวันที่ คิดถึง ผู้มีคุณเราพ่อแม่ผู้ย่าตายาย ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งพระเจ้าประสงค์ ก็เป็นเรื่องของการ กตัญญู อีกอย่างหนึ่งก็เป็นฤดูร้อนก็มีการสรงน้ำพระมั่ง รดน้ำหัวใหญ่มั่ง อีกส่วนนึงก็มีการขึ้นจากราศีใหม่ ขึ้นราศีเมษเป็นช่วงของการนี้ เมื่อมีขึ้นใหม่มันก็มีเสียเก่า ก็ให้รู้ว่า ปัจจุบันที่เราอยู่นี้ ได้กำไรขาดทุนชีวิตอ่ะ ถ้า มีความสุขก็ได้กำไร มีความทุกข์ขาดทุน ความทุกข์ก็เกินเกี่ยวกับตัณหา ความสุขก็เกี่ยวกับบุญกุศล การพิจารณาเมื่อมาดีในฟังนี้แล้วเราก็เห็นว่าความพ้นทุกข์ทางกายนั้น ไม่มีทาง ลงท้ายก็แก่เจ็บตายแต่ความทุกข์ทางจิตพุทธเจ้าค้นพบว่า กิเลสที่เบาบางลงย่างหมดกิเลสหมดโลกลงแล้ว จึงไม่ต้องมาเกิด ไม่เกิดมันก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเป็นอันว่า ยุติ ความทุกข์ของชีวิต หรือไม่เกิดมามันก็ไม่แก่เพราะแก่มันก็มีความวุ่นวายเยอะ จะแก่ก็เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเดือดร้อนเนี่ย ลงท้ายก็ตาย มีการ วุ่นวายกันเจ็บปวดต่างๆตาย แต่มนุษย์แก่เจ็บตายแล้ว จนสุดท้ายพุทธเจ้าพระอรหันต์นั้น บำเพ็ญบุญกุศลมาจนทั้ง ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้ว ทางจิตใจก็เลยไม่ทุกข์แล้ว แม้สังขารจะยังอยู่ก็ไม่ทุกข์แต่ว่าสังขารจะแก่จะตาย ก็ปล่อยวางคือไม่ยึดมั่นถือมั่นตัวตนเขา ก็เลยเป็นการพ้นทุกข์ทางศาสนา นั้นเมื่อเรา ทางโลกเราก็มีความเข้าใจ ทางธรรมะเราก็มีความรู้ ก็จะช่วยเรา เป็นคนมีทั้งความรู้ความดี ก็จะมีความสุขยิ่งกว่าคนธรรมดาที่เขาเอาเป็นอย่างแรง